If you got Jack in your cup, go raise it up, go raise it up, go raise it up. If you ain't got enough, go fill it up, go fill it up. I'm gonna chase this whiskey with Patron. I want a girl in my life and a Jaeger bomb. I'm coming in hot, you heard me, and I'ma make it rain on the girl who serves me. I drink a fifth of vodka till it's gone, and if it feels so good, then it can't be wrong.
สวัสดีท่านผู้ชมครับเมื่อท่านผู้ชมจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ชายผู้หญิงก็สามารถติดตามรายการนี้ได้ ท่านผู้ชมอยู่กับเกม Mario Neko นะครับ โอ้ย Mario Neko ซึ่งเป็นเกมที่ ทำผมบ่นได้ มามากพอแล้ว อันนี้ผมก็พอรู้กับดักบางจุดบางตำแหน่งนะครับ เริ่มจากด่านหนึ่งเลย อึ๊บสเต็ปเทพไปรวดเร็ว จืด จืดแอะ ลืมไปเดี๋ยวเพิ่งกระโดดสเต็ปนี้เอาไหม ครั้งรู้กับดักนี้ดีอ่ะ ทำไมมันทำอย่างนี้ เอาไหมเอาจริงอะ จะไม่เสียชีวิตแม้แต่ชีวิตนึง มาไม่ทันหรอก เย้ เก็บธง ตึ๊ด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  เอ้า โอ้เมฆ ให้เหยียบหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าง โอ้ดูเมฆมันทำ แหมมันทำนะแอปเบลเถอะ จำกับดักนี้ได้ดี ใช่มันต้องมีออกมา ใช่ แล้วก็ต้องโดดข้ามไป โอ้ย God damn it เอาใหม่ อึ๊บ ชืด สปีดเร็ว ชืด เฮ้ยไม่อยากอยู่ตรงนี้ แหมจับเสาทำไมก็ไม่รู้โอ้ยอย่างนายตกที่สูงจะตายเหรอไม่มีวันตายหรอกโอ้ เอ้าลืมไป มาเคลียร์ไม่ได้ไม่ต้องเลิก มา เอา โอ้ยเอ้ยมันผ่านได้มันใจร้อนจังนะเอาใหม่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอเค ใจเย็นใจเย็น โอเค สเต็ปดีๆ เอ้า ทำใจไม่ได้ แหมอุกกาบาตตกไงตอนนี้เนี่ย ฟ้องนาซาเลย ทำไมอุกกาบาตตกมา Come on come on come on เออข้ามอย่างแล้ว เย้ เคลียร์ อ๋อ นี่จำได้ เฮ้ย โอ้ลืมกดเดินหน้า กำ ใช่จำกับดักพอตรงนี้ได้ที่เหลือก็จำไม่ได้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังได้ เอ้า โอ้ เจริญอะ เอ้าตึงตึงเหยียบ ชึบจำได้หัวฟักทองเอ้าเฮ้ย เอ้าตายเนี่ยเอาไหม เอาอึ๊บเอาเฮ้ยเอ้ย เอาเฮ้ยทำไมเราตกไอ้นี่ไม่ตกอ่ะ เฮ้ยมันโกงนี่วะเนี่ยบั๊กวะเนี่ย เอาไหม เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบสเต็ปเทพ ใช่ทีนี้ต้องกระโดดเผื่อไว้เฮ้ยกลับมา เฮ้ยไปอีกเอ้า กดดัน มันเป็นอย่างนี้เอ้า มายิ้มอีก เฮ้ยเดี๋ยวทางเดิม ไม่ตกเดี๋ยวมันอะที่เราตกได้แล้วมันตกไม่ได้ เอาใหม่ใจเย็นใจเย็น โอเคตึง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  มันกระโดดมาต้องทำไงเอากระโดดตายตกหลุมนรก โอ้ย ไม่มีวันไปทางสเต็ปเดิมอ๋อเลยเอ้า เอาไอ้นี่กระโดดตายไปด้วยกัน เอ้ยเอ้ยเกือบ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  มา เอ้า เอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วกระโดด เก็บธง ข้างบนสีแปลกจังว้าวเชียวว้าวเชียวกับดักต้องเป็นแบบนี้ ให้มันกินแน่นอนนะ เย่ เก็บมันดีไหมเนี่ยอยากเก็บมันดีกว่า เฮ้ยทำไม เยสเอ้า โอ้ โดนกระตุ่มหน่อยก็ไม่ได้เนาะเพื่อนเอ้ย ฮึบเอ้า ชึดเฮ้ย เอาไปกิน โอเคโอเค เอา มันขึ้นอย่างนี้ทีๆงั้นทำไงเนี่ย เฮ้ยโอเค เฮ้ยไหวไหวโอ้ เชือกกับดักต้องมี เอ้ยตามตูดมาด้วย เทพ เอ้า อะไรโดนมีการโดนหนีบนี้ด้วย เออนี่ต้องอย่างนี้ใช่ โอ้ย โอ้โห โอ้โหซุปเปอร์สตาร์เฮียตามอีกนะโอ้โห พี่ซุปเอ้ย เอ้าเฮ้ยเอ้ย อ๋อจะเก็บของดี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  เยี่ย เสียรางลงไปกัน อ้าว โหดูไปทำหน้าเครียดใส่อีกโอ้ยเมฆเหยียบหน่อยก็ไม่ได้เนาะ เอาเขาจะทำไงเนี่ยเฮ้ย ถึงต่อ เฮ้ย ทำไมข้ามไม่ขึ้นข้างบนเหรอขึ้นยังไงอะ อ๋อเมื่อกี้มีกับดักตรงนี้มา จะขึ้นยังไงอะ เอ้าเฮ้ยไม่อยากไป ตายก็ได้อะโอเค แอะ เมฆนี่แหมกระโดดไปเกาะหน้ามันได้ไหมเอ้าเฮ้ยได้ด้วย <laughs> จะตายอีกโอ้ เจริญนะชาติ ให้ทำไงหัวทุเรียนถามหน่อยอย่าเพิ่งตาย ให้ไปเหยียบนี่มันเนี่ย มันต้องไปได้ ปวดหัวเกมนี้เอ้า โดนมันโดนตรงนี้ตายกว่าขึ้นมาข้างบน เอ้าเฮ้ยอีกแล้วเอ้า โหทุเรียนไม่บอกอะว่าต้องทำไง ต้องมีบล็อกลับบล็อกลับอยู่ไหนอะ บล็อกลับ ยอมตายก็ได้ เอาจะตายตรงนู้นโอ้มาตายตรงนี้ เฮ้ยจบ ซูเปอร์สตาร์ เอ้ากินซูเปอร์สตาร์คือจะรอดตันตายอีกโอ้ซูเปอร์สตาร์เอ้ย ปึ๊บเก็บซูเปอร์สตาร์ไว้แอะแฮะ วิ่งกลับอยู่เร็ว ซูเปอร์สตาร์ไม่ช่วยอะไร ไม่ ยอมตายก็ได้ ต้องทำไงอ่ะ เอ้าเมก เชื่อ ปวดหัว ไม่ ยอมตายก็ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเจริญ โอ้ย กำเลยเอาเอ้ยไม่ โอ้มันเล่นอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ยแมวเหมียวเอ้ย โอ้ย เราต้องเหยียบหัวทุเรียน ชึก น้ำเต็มเท้าเลย หัวทุเรียนทำไงอ่ะไม่รู้วิธีจริงๆวิธีนี้รวงได้ไม่มีบล็อกลับ เฮ้ยมันต้องเหยียบตรงนี้ เอาไปที่เดิม เจริญเออ มีทางอื่นอีกไหมเอ้า ยอมตายก็ได้อ่ะโอเค โอ้ เฮ้ยรู้แล้ว หัวทุเรียนอยากเอากับดักมาหลอกข้าอีกเอ้า ไม่รู้แล้ว ยอมตายก็ได้ เก็บดอกไม้ดิ อ้าวตายอีก ซูเปอร์สตาร์ไม่ ซูเปอร์สตาร์ ไปถึง ไปท่านผู้ชมพอก่อนเดี๋ยว ไปละบาย
In this place you hate and you came here so happily that it made you lose your faith, and that's what fucked with your sanity. Say goodbye to your soul and say hello to your vanity. Hollywood is your friend and the undead are your family.